สวัสดีปีใหม่ครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ จีนด้วยนะครับ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ตัวทางตัวทาง สวัสดีครับ ผม ช่อง Top Ten watch นะครับ ช่วงนี้ไม่ได้รีวิวมานานนะครับ เพราะว่า ช่วงตอนปีใหม่เนี่ย ไม่มีรายการอะไร น่าสนใจนะครับ พอดีเมื่อ สองสาม วันเนี่ย Lazada ก็ ลดราคาในการเรือนนี้ เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทครับ หักส่วนลดแล้ว เหลือประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด บาทครับ แล้วก็ส่งฟรีด้วยฮะ ผมก็เลยซื้อมา เก่าผมเคยซื้อเรือนหน้าสีขาวมานะครับ ราคาตอนนี้แบบน่าสนใจมากฮะ เพราะนาฬิกาออโต้เนี่ย ร้อยกว่าบาทเนี่ย ในท้องตลาดเนี่ยหาไม่ได้นะครับ ตัวกระจกเนี่ยครับเขาเคลือบ เหมือนกับเคลือบสารกันสะท้อนมา นิดหน่อยนะฮะ แล้วก็มีเข็ม บอกเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ มี moon phase นะครับ โชว์เครื่องยนต์กลไก มองเห็น spring balancer นะครับ เรามาดูฝาหลังกันนะครับ ฝาหลังตัวนี้เป็นฝาหลังเกลียวนะครับ เป็นฝาหลังเกลียว ในราคาร้อยกว่าบาทเนี่ยนาฬิกาออโต้ ที่เป็นฝาหลังเกลียวเนี่ย เอาให้ถึงหนึ่งเกือบพันนะครับ ไม่มีนาฬิกาเรือนไหนที่เป็นฝาหลังเกลียว ส่วนใหญ่จะเป็นฝางัดหมด ผมเพิ่งเจอเรือนนี้ร้อยกว่าบาท แล้วก็เป็นฝาหลังเกลียวด้วย เนี่ยอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นสายยางครับ สามารถเอาสายสมาร์ทวอทช์มาใส่ได้นะครับ สาย ยี่เอ่อความกว้างเนี่ย ยี่สิบสองมิลนะครับ สามารถขึ้นลานได้ด้วยมือครับ เดี๋ยวผมจะลอง หมุนนาฬิกาให้ดูนะครับ ว่า moon phase เขาทำงานยังไงนะครับ ตอนนี้นี่คือเวลาจริงนะครับ สมมุติถ้าเราไป หมุนไปตอนเที่ยงพรุ่งนี้นะครับ ในสักเที่ยงคืนนะครับ พระจันทร์จะอยู่บนยอดเขา แต่ถ้าเป็นเที่ยงวันเนี่ย ตอนนี้จะเช้าแล้วนะครับ ตีห้าแล้ว พระอาทิตย์เริ่มขึ้นมาแล้วครับ พอไปเที่ยงวันนะครับ พระอาทิตย์จะอยู่บนยอดเขาครับ เข็มเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ สิบสองนาฬิกาพอดี นาฬิกานี้นะครับ แบบเป็นนาฬิกาที่คุ้มค่ามากเลย ผมว่าไม่ขี้เหร่นะครับ หาสายหนังดีๆ ที่แพงกว่าตัวนาฬิกานะมาใส่เนี่ยจะ จะเจ๋งมากเลยนะครับ ช่วงนี้ยังกดกันได้นะครับ เหลือร้อยสามสิบเอ็ดบาท แล้วก็มันจะมีวันที่สอง สองจุดสองเนี่ย Lazada เขาก็จัดอีก ลองไปดูกันนะครับ เผื่อจะลดราคา ลองพิมพ์ยี่ห้อ Boxio นะครับ พิมพ์คำว่า Boxio เข้าไปเนี่ย Lazada จะหาเจอเลยครับ แล้วสองวันด้วยฮะ สองวันส่งถึงบ้านเลยครับ ร้านเนี่ยอยู่ในเมืองประเทศไทยครับ ผมซื้อมาห้าเรือนนะฮะ ให้ลูกชายไปสักสอง แล้วตัวเองก็ใช้สามเรือน ใส่สายสามแบบ ประหยัดดีครับ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ข้างข้างใต้คลิปได้นะครับ สวัสดีครับ